อาการล่าสุดอ๋อม อรรคพันธ์หลังหายไปรักษาตัวนานเกือบปีมีข่าวดีแล้ว เรียกได้ว่าแฟนๆส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องหลังพระเอกดังอ๋อม อรรคพันธ์ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ซึ่งตรวจพบตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาและทางด้านอ๋อม อรรคพันธ์ก็ได้ถอนตัวจากละครทุกเรื่องเพื่อไปรักษาตัวเองซึ่งก็จะมีทางด้านเพื่อนๆในวงการคอยออกมาอัปเดตอาการอ๋อม อรรคพันธ์ ให้แฟนๆได้หายคิดถึงอยู่เป็นระยะระยะเสมอซึ่งอ๋อม อรรคพันธ์เองก็ฝากมาบอกแฟนๆทุกคนว่าอาการของตัวเองนั้นดีขึ้นแล้วและจะกลับมาหาทุกคนในเร็วๆแถมอ๋อม อรรคพันธ์กังวลว่าแฟนๆจะหายไปอีกด้วยล่าสุดทางด้านเพจโอมากพันธ์ขีดล่าง Official Club ได้ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับอ๋อม อรรคพันธ์เอาไว้ว่าอัปเดตณวันที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม พระเอกอ๋อม อรรคพันธ์ฝากความคิดถึงมาให้กับแฟนคลับทุกคนคิดถึงทุกคนนะครับ สำหรับแฟนๆที่ห่วงใยพี่อ๋อมพี่อ๋อมร่างกายแข็งแรงดีขึ้นแล้วพร้อมกลับมาเจอกับแฟนคลับแล้ว อดใจรออีกนิดแล้วเจอกันซึ่งงานนี้ทางด้านอ๋อม อรรคพันธ์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยอีโมจิรูปหัวใจอีกด้วย มีแฟนๆเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์กันอย่างมากมาย